สวัสดีทำอะไรกันอยู่
เอ้าทำไมใส่ชุดพละ
เอาก็วันนี้เรียนพละไง มีกิจกรรมทั้งสัปดาห์เลย
โอ้ไม่บอกอ่ะ
โห นี่นี่นี่กินเดี๋ยวหายร้อนหมด
อะไรเหรอ
ไฟ
เฮ้ยเป็นไฟ ขอกินด้วยดิ
โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวดิ
ยทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
มากินกัน
ไงวะ ไอ้อ้วน
เอ้ยอ้วน เอ้ย
อะไรเหรอ
จดหมายอะไรไม่รู้อ่ะ
สไปซี่ด้วย
โอ้ก็ไม่รู้แหละ
ใครให้วะ
แกแต่มันก็ไม่มีอะไรอ่ะ
แล้วจะส่งมาทำไมอ่ะ
กระดาษเปล่าๆอ่ะ ชี้ดูสิ
มันอาจจะมีอะไรลึกลับอยู่ในนี้ก็ได้
น่าจะใช่ ไม่เห็นมีอะไรเลย
มีแต่ความว่างเปล่า
ในนี้ก็ไม่มี
เอ้าใส่ชุดพละอีกทำไมอ่ะ
โอ้ก็บอกว่าทั้งสัปดาห์นี้เขาให้ใส่ชุดพละไง
ไม่ใช่แค่เมื่อวานมันเดียวหรอ
ไม่ใช่
โอ้ โอ้
ไปที่มาแล้วเหรอ การบ้านเสร็จยัง
เสร็จแล้วดิ
ขอลอกหน่อย
เอ้ยรำคาญอ่ะเงียบๆกันหน่อยดิ
โอเคโอเคแก้แก้แก้ทำกันบ้านทำกันบ้าน
เอาไปให้ฉันลอกก่อน
เอาเร็วเลย
ส่งอะไรอ่ะวันนี้การบ้านอ่ะ
วันนี้ก็มีเคมีอ่ะแก
เคมีเหรอ
อืมน่าจะอย่างเดียวนะ
ยังไม่ได้ทำแน่เลยว่ะ
ฮะ ส่งมาหาอีกแล้วนี่ก็วันที่สามแล้วนะ
อีกแล้วเหรอ
อืมก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอ่ะ
ใครเนี่ยส่งมาให้เธอ
ฉันก็ไม่รู้นะว่าเป็นใครอ่ะแต่เลิกทำแบบนี้ได้แล้วนะเบื่ออะ ส่งอีกแล้วอะ
อะไรอ่ะ ให้เธออีกแล้วอ่ะสไปซี่
มาจากข้างบนปะ
เออใครอ่ะ
ไม่เห็นมีใครเลย
ไหนลองเปิดดูสิ
จะมีอะไรไหมเนี่ยวันเนี้ย
เมื่อไหร่จะจับได้สักทีเนี่ย ไม่มีอีกแล้วอะแก
อะไรเนี่ยสไปซี่ข้าจะไม่ได้เรื่องนะ
เออทำไมสไปซี่ดูโง่อย่างวะ
เฮ้ยอย่าว่าสไปซี่เราได้ไหม
เออเอาแบบนี้ไหมล่ะเขียนจดหมายบอกเธอเลยสิ
เออก็ดีนะก็ดี มาดิเดี๋ยวเดี๋ยวเราเขียนให้ก็ได้
อ่านายเขียน เนี่ยเอาปากกาเราเขียน เราได้รู้ว่าเป็นคนเดียวกัน
ได้ได้
เอาสวยๆนะ
เสร็จแล้ว
อืมแบบนี้ก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะ
อืม
ดูดิ
นี่แหละ ใครไปส่ง
ไหม เนี่ยจดหมายเนี่ย ไปให้พี่ผู้หญิง นั่นน่ะที่กำลังแต่งกลอนเนี่ย ยี่สิบเลยเหรอ โอ้น้อง แล้ว
ฮะ
เอาจดหมายมาให้
ใครอ่ะ อ่ะ บอกหน่อยสิ
นี่เขียนไว้ด้วยเธอ
ไหนดูดิเขียนว่าอะไรวะ
เอาดูดิ
อยากเห็นน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอดูก่อน
แกใจเย็นใจเย็น ฉันว่าฉันเห็นเขาว่าเผานะ
เออว่ะ
ฉันก็เห็นนะ
เอ้ย ลองไปเผาดูแล้วกัน
เออ
วิญญาแกเป็นคนเดียวที่จุดไฟแช็กเป็นอ่ะ เออช่วยหน่อยนะขอร้องเถอะ
ได้
อืม แกไม่เห็นจะเกิดอะไรขึ้นเลยอ่ะ
มีอะไรนะ ไม่มีอะไรเลยนะ
อืม ลองลองตรงนี้ดิ
เป็นอะไรไหม
ก็ไม่มีอ่ะ ไม่อ่ะ ออกไหม
ไปเถอะไป
เฮ้ยเดี๋ยวเราเข้าไปร้านหน้าใต้นะ
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวรอข้างหน้าไม่ปวดเข้าไปก่อนเลย
ได้ เฮ้ยวิญญา
เฮ้ยใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
เมื่อกี้หมายความว่าไงวะ
ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
อะไรเหรอ
มีอะไรคุยกันดีๆได้
เมื่อกี้หมายความว่า
หยุดหยุดหยุด
คือ
เอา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 
คือคือที่จริงอ่ะ มันไม่มีอะไรหรอก
จริงๆมันต้อง
จริงเรา ไม่ได้ชอบผู้หญิง
จริงเหรอเนี่ย ถ้าไม่ชอบผู้หญิงนะนายช่วยเราจีบสไปซี่หน่อยได้ไหม โอเค เฮ้ยปิญญะเมื่อกี้นายเข้าไปทำอะไร
อ๋อเมื่อกี้เหรอ
ที่แท้เป็นอย่างนี้นี่เอง เราไม่น่าไปต่อยนายก่อนเลย
ฮัลโหลสไปซี่กระดาษแผ่นนั้นอ่ะเอาไปรีดนะ
ไหนลองทำตามที่วิญญาบอกดีกว่า
เสร็จยังครับดรมาร์ค
ได้แล้วได้แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมดรมาร์คครับ
ผมดรดรจีนะครับ เป็นผู้ช่วยดรมาร์คครับ
วันนี้จากเหตุการณ์เมื่อครู่ ทุกคนคงสงสัยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง เดี๋ยววันนี้พวกผมสองคนจะมาแนะนำการทดลองการทดลองหนึ่งก็คือจดหมายล่องหนให้ทุกคนได้รู้กันครับ อุปกรณ์ก็มี มีอะไรบ้างครับดรจี
มี พู่กันครับดรมาร์ค มีมะนาวครับ มีถ้วย แล้วก็มีดกับเขียง
เตารีดที่รองเตารีดและที่สำคัญกระดาษครับ เอาละครับ ตอนนี้พวกผมก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการทดลองแล้วนะดรจีครับ ช่วยหั่นมะนาวให้ผมหน่อยครับ โอเคบีบเลยบีบลงถ้วยเลย
อืม น่ากินจัง
โอเค อันนี้ก็ใช้พู่กันที่เราเตรียมไว้นะครับ จุ่มลงไป เขียนเลย ไอนะ นี่ครับ เสร็จแล้วดรจีเห็นไหม
ผมเห็นแต่ความว่างเปล่า
โอเคนะ ตอนนี้เราก็จะเห็นเป็นคราบน้ำมะนาวอยู่ เราก็จะรอให้แห้งนะครับ เอาล่ะ เราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้ว ขั้นตอนนี้ก็ใช้เตารีดนะครับ รีดลงไปบนตัวอักษรที่เราทาด้วยมะนาวไว้
นี่ดรมาร์คครับมันเริ่มมาแล้วครับดรมาร์ค
โหจริงด้วยครับ นี่
ชัดมาก
หลังจากที่เรารอมาประมาณสิบนาที เราก็จะได้มาแล้วนะครับ ตัวอักษร ที่เราทาด้วยมะนาว จากการทดลองนะครับ จะพบว่าภาพที่เราวาดจะปรากฏได้นั้น ก็ต่อเมื่อได้รับความร้อนมากพอ สสารแต่ละชนิดอ่ะจะมีอุณหภูมิจุดเผาไหม้ที่แตกต่างกัน ในน้ำมะนาวจะมีกรดซิตริกอยู่ และเมื่อน้ำระเหยออกไปกรดซิตริกจะเข้าทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศก่อให้เกิดภาพที่เราเขียนไว้เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ ดังผลการทดลองที่เราทำให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับดรจีครับมีอะไรเสริมไหมครับ
ก็ถ้าเราให้ความร้อนมันมากเกินไปนะครับ ทั้งตัวอักษรที่เราเขียนแล้วก็กระดาษนะฮะมันจะไหม้ไปหมดเลย เราเราก็ต้องระวังดีๆนะครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นการทดลองนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
ฮัลโหล ไผ่ล่าใช่ปะ แกเราสไปซี่นะ เออ วันนี้ว่างปะ มาหาเราที่สามเล่นหลังบ้านเราหน่อยนะ โอเค ไผ่ล่า
อ้าว
เราขอบคุณนะที่นายทำแต่ว่า เราไม่ได้ชอบนายอะเราคิดกับนายเป็นแค่เพื่อนอะ ขอโทษนะ
อะไรกัน ที่เราทำมาทั้งหมด
เฮ้ย ไม่เป็นไรเว้ย อย่างน้อยนายก็ยังมีเรา
อ้าว นี่นายร้องไห้ทำไมเนี่ย
เพราะว่าเราเห็นคนที่เรารักที่สุดเสียใจ
เออ นี่ แล้วตกลงนายชื่ออะไรอะ
เราชื่อภูกระดึง
นายทำให้เรามีความสุขตลอดเลยนะ ที่ผ่านมา
ก็เพราะเราอยากให้นายมีความสุขไงล่ะ
นั่นสินะ ขอบคุณนายมากเลย